ช่างเป็นวันที่สดใส นกร้องขับขาน ดอกไม้ผลิบาน ในวันดีๆแบบนี้เด็กน้อยอย่างแก จงไปลงนรกซะ
ฉันเลยเริ่มก่อนอย่าเปลืองเวลา ระวังให้ดีเพราะว่าครั้งนี้ฉันคงไม่ยอมจำนนให้แกง่ายได้ฉันจะไม่ตายครั้งสุดท้ายรีบตายไวๆจะส่งแกไปหาน้องชาย
ไอ้คนเหมือนแกเนี่ยมันช่างอันตรายจิตใจว่างกลวงข้างในเต็มไปด้วยความชั่วร้ายก้าวเข้ามาหาแกคิดจะลองดี ไอ้ฆาตกรฉันจะสั่งสอนให้สักที
ไม่ว่าพยายามขัดขวางฉันอีกสักกี่ครั้ง ไม่มีวันจะมาหยุดยั้งไม่ให้ฉันกลับมา คุณธรรมที่คนชอบย้ำไม่ฟังสนักนะไอ้พวกนั้นไม่มีใครหนีพ้นชะตา
ไม่มีทางทยางเอาชนะฉันง่ายๆฉันจะคอยขวางทางไม่ว่านานสักเท่าไรโลกที่เคยสนุกถูกทำลายสมอดไว้มันจะมีค่าอะไรถ้าสุดท้ายแกไม่เหลือใคร I know you made
Right now I'm made oh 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 love oh oh love oh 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 love oh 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 love oh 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 love oh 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 เสียเวลาเปล่านะ แกมันก็แค่ ไอตัวตลกโลกสวยงี่เง่า ไม่เข้าใจจริงๆหรอ โลกมันก็โหดร้ายแบบนี้แหละ ถ้าไม่ฆ่า แกก็จงถูกฆ่าตายไปซะ จวนเวลาสุดท้ายหมดหนทางที่จะหลีกหนี
เรารู้ดีว่ามันสายเกินจะกลับหลังบนเส้นทางนี้ ในที่สุดคำว่าเพื่อนจบสิ้นไปไม่มีความหมาย ในตอนนี้มีแกก็ฉัน
ระหว่างเราคนหนึ่งต้องตาย ไม่ว่าพยายามขัดขวางจะอีกสักแค่ไหน ไม่มีวันที่จะยอมแพ้แกเรากลับไป
ถ้าแกยังคงมีสำนึกแกอยู่สักตอนนี้ ไม่เช่นนั้นในตอนสุดท้ายแกคงไม่ตายดี
ถ้าต้องการให้เราจบลงได้ดีชั่วนิรันดร์ไว้ฉัน reset ใหม่เราค่อยมาเป็นเพื่อนกัน
ผลกรรมที่แกทำสักวันจะตามทัน It's time for determination I know you made
oh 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 love oh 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 love oh oh oh
But I think I'm stronger than you.
Love oh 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 love oh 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 love oh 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 Yes, I think I'm stronger than you. Love oh oh love oh oh love oh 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 love oh oh love oh oh love oh oh.
ฉันว่าจะแวะร้านกรูบิสหน่อย ปาเปรัส นายอยากได้อะไรไหม